เป็นไงคะเรียกได้ว่าพิธีในค่ำคืนนี้สมพระเกียรติแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะเรียกได้ว่าเรา ร่วมกันถวายพระพรชัยมงคลกันเต็มรูปแบบการแสดงพลุในครั้งนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านกลางสวยงามมากนะคะเป็นภาพที่สวยงามมากท่านสามารถที่จะถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกได้นะคะ พอเสร็จจาก การแสดงพลุเฉลิมพระเกียรตินะคะ เราจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะบริเวณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อไว้ในความทรงจำ สวยงามมากนะคะเป็นการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรตินะคะ ท่านใดมีกล้องถ่ายภาพก็สามารถที่จะยก ขึ้นมาถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก ได้ตามความเหมาะสมนะคะ สำหรับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาในค่ำคืนนี้ก็เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยสมพระเกียรติทุกกระบวน ต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านประชากรทุกคนในพื้นที่ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเทศบาลตำบลบ้านกลางให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะ ถือได้ว่าสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวค่ะ เสียงพลุดังกึกก้องนะคะเรียกได้ว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะคะ ยิ่งใหญ่อลังการ มากๆสมพระเกียรติจริงๆค่ะ
เป็นเกียรติประวัตินะครับของเทศบาลตำบลบ้านกลางของเรา โดยนะครับผู้บริหาร นายกปัญญานกขำ พร้อมนะครับคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลพร้อมด้วยนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน ของนะครับตำบลบ้านกลางและพ่อค้าประชาชนนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนะครับหมู่นะไว้นะครับเป็นที่ระลึกครับ ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 16นะที่นะครับนะเทศบาลตำบลบ้านกลางได้จัดขึ้นนะครับในนะครั้งนี้ เดี๋ยวต่อไปนะครับนะพิธีกรจะเรียกนะครับในการรับ ข้าวสารนะครับนะเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่ก่อนนะครับ
ค่ะเสร็จจากการถ่ายภาพที่ระลึกบ้านบนเวทีแล้วเราจะเข้าสู่นะคะ ช่วงเวลาพิเศษนะคะ ช่วงรับของที่ระลึกนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับทางเทศ ชุดนี้นะคะ บริเวณด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เป็นชุดของกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลบ้านกลางและผู้ช่วยนะคะผู้ใหญ่บ้านค่ะ ใช่ค่ะ โดยตอนนี้เป็นช่วงของการตั้งแถวนะคะ เพื่อให้ภาพออกมา ดีนะคะ สำหรับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยว
ค่อยๆจัดนะครับยังมีเวลาอยู่ครับตอนนี้พลุยังไม่หมดเลยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับจะได้เรียนเชิญนะครับท่าน เดี๋ยวถ่ายเฉพาะก่อนได้ขอเชิญท่านนายกนะครับเข้าร่วมถ่ายภาพกับกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ เชิญนะครับนายกครับ นายกคนเดียวก่อนอันนี้นายกคนเดียวก่อนเดี๋ยวจะบังหลังไหมข้างหลังตรงกลางเนี่ยนะ ต้องขยับหน่อยนะครับ สวยงามมากครับ พร้อมนะครับใครมีภาพนะครับมือถืออะไรถ่ายได้เลยครับ โอ้สวยงามมากครับพลุนะครับเฉลิมพระเกียรติครับเทศบาลบ้านกลาง ถ่ายภาพวิดีโอไว้ได้เลยครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะครับไปรับของนะครับเดี๋ยวรับของจากท่านนะครับนายกครับ มีใครถ่ายภาพนะเชิญนะครับจะถ่ายนะครับผมจะได้กด ชุดสจ นะครับนายกและสจนะครับสมาชิกสภาจังหวัด
แล้ว โอ้